สวัสดีค่ะ วันนี้มารีวิวมีดทั้ง 5 เล่มนะคะ มาดูเล่มที่ 1 กันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 12.3 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.4 ค่ะ สันหนานะคะ 6 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 นะคะ เล่มที่ 2 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 12.5 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนา 6 มิลนะคะ ด้ามอยู่ที่ 6.5 เหมือนกันนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 นะคะ ความกว้างอยู่ที่ 2.3 สันหนานะคะ 7 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ เล่มที่ 4 นะคะ ความยาวอยู่ที่ 11.5 นะคะ ความกว้างอยู่ 2.4 สันหนานะคะ 5 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 6.3 นะคะ เล่มที่ 5 นะคะ เป็นมีดแล่นะคะ เป็นใบมีดสีขาวนะคะ ความยาวอยู่ที่ 7.8 นะคะ ความกว้างอยู่ 2.8 สันหนานะคะ 4 มิลค่ะ ด้ามอยู่ที่ 5.5 นะคะ มีทั้งหมด 5 เล่มนะคะ วันนี้ งานหนักๆลุยได้เลยนะคะ มีดบิ่นมีดหักด้ามแตกนะคะ ทุกกรณีค่ะ ตลอดการใช้งานนะคะ รับประกันให้ เปลี่ยนเคมให้เล่มใหม่ทันทีนะคะ ถ้าซ่อมไม่ได้ มีดทางร้านเราจะทดสอบให้ทุกเล่มนะคะ ก่อนปล่อยออกรีวิวจากมีดจริงนะคะ มีดแล่สำหรับงานในครัวมากๆเลยนะคะสำหรับแม่บ้านทำกับข้าวนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจทักแชทได้เลยนะคะ 1 2 3 4 อยู่ที่ 650 ส่งฟรีนะคะ เล่มที่ 5 550 ส่งฟรีนะคะ เรียนลูกค้าน่ารักทุกท่านนะคะ ฝากติดตามเพจช่างสันสายจ๊วดด้วยนะคะ และเพจหลักและช่อง YouTube นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่อุดหนุนทางร้านค่ะ รับประกันตลอดการใช้งานนะคะ